5 6ยกเข่าขึ้น7เด้ง อ่ะแข็งแรงนะคะขึ้นบนอย่าเพิ่งอะไรขึ้น เร็ว อ่ะ 2 3เร็ว 4แล้วอย่าเพิ่งเลย5 6 7ต่อกันเร็ว อ่ะ
คนที่ทางต้องกินนะคนเมื่อคุณที่บอกกินไม่น้อย
อะไร2อ่ะ3ปัก4 5 2 ครั้ง6 7อีกรอบ กวาดเข่ามากวาดสูงระดับเอว ลาก เร็ว3 4 5 6 7กวาดบนนะเตรียมตัว ขึ้น เร็ว อ่ะ3 6 โอ้ น่ารักมากโอ้โหสู้ตาย3แล้ว 4มา ไปทำไทยได้นั่นเองนะคะทำเท่าที่เราทำได้ เรียก บอกเอว สามารถแตะ 3แล้ว4สองเข้าเอว5เก็ตไว้แตะเก็ตไว้แตะเอวไว้ เลิกหนึ่ง อ่ะขออีกเที่ยว บอกเพื่อนข้างหน้านะ เปลี่ยนข้าง เลิกหนึ่ง เลิก